มื้อนี้สิพาไปเที่ยวน้ำตกพานทองนะครับ หรือน้ำตกหินดาดนะครับ ตั้งอยู่บ้านซับปลากั้งนะครับ ตำบลภูแลนคา อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้น้ำตกนี่จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ เขาก็ออกเดินทางไปแต่เช้าเลยนะครับ ไปแต่เช้าเลย บรรยากาศยามมื้อเช้าจะเป็นแสงสีทองงามๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถนนหนทางก็โล่งครับช่วงเช้าๆเขาออกไปแต่เช้า นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆส่วนเส้นทางที่ออกไปก็ออกจากหนองบัวระเวไปนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่ ถนน225นะครับเขาก็ไปเลี้ยวหม่องเก่านะครับหม่องร้านอาหารป้ายแดงนะครับ เพื่อจะ เข้าไปถนน ท้องถิ่นนะครับ ถนนท้องถิ่น3019นะครับเขาก็ ตอนนี้เขาอยู่ถนน225นะครับ อันนี้มุ่งหน้าสู่ชัยภูมินะครับ แต่ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่นะครับ นี่ครับ จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ หม่องนี้เขาเอื้นว่าร้านอาหารป้ายแดงนะครับ ผมก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปถนน ทางหลวง3019นะครับ ทางซ้ายมือนะครับ เส้นนี้จะไปทะลุทางหลวง3019นะครับ หรือเพิ่นเอื้นว่าถนนบ้านข่าวหนองบัวแดงนะครับ เส้นทางบ้านข่าวหนองบัวแดง นี่ครับสามแยกหม่องเก่าที่เราเคยมา น้ำตกร้อยรูนะครับหม่องนี้แหละครับ ทางขวามือก็จะไปบ้านข่าวนะครับ บ้านลูกโพบ้านข่าว ทางซ้ายมือก็ออกบ้านไม้ห้วยคนท้านะครับ แล้วก็ออกหนองบัวแดงได้นะครับ นี่ครับ ทางหลวงชนบท3019นะครับ คือเส้นนี้นี่เองนะครับ บ้านเข้าหนองบัวแดงนะครับ ออกไปแต่เช้าบรรยากาศจะได้ feel แบบนี้นะครับ feel แสงน้อยๆนะครับ นี่ก็ใกล้ที่ถึงโรงเรียนภูแลนค้าแล้วนะครับ บรรยากาศจะประมาณนี้เลย นี่คืออ่างเก็บน้ำ ของพระอาจารย์จื้อที่เรามาสร้างไว้นะครับ ทางซ้ายมือ อันนี้ก็ถนนหน้าโรงเรียนนะครับ ถนนบางนี้สวยอีหลีครับ ถนนหน้าโรงเรียนภูแลนค้านะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายภาพนิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ มื้อนี้ก็ขอขี่ผ่านก่อนจักหน่อยนะครับ แต่วันนี้ พอเรามาถึงหน้า องค์การบริหารส่วนตำบลภูแลนค้านะครับ นี่คือองค์การ หรืออบต.ภูแลนค้านะครับ พอลงโน้นไปจักหน่อยก็ที่ถึงทางเข้าบ้าน ซับปะกั้งแล้วนะครับเอาก็เข้าไปเลยครับ ทางเส้นนี้จากบ้านซับปะกั้งไปนี่ มันจะทะลุออกพูนเด้อครับ บ้านคีร้องเหนือได้พี่น้อง คีร้องเหนือ คีร้องกลาง คีร้องเหนือได้ อันนี้เขาก็เข้ามาในตัวบ้านซับปะกั้งนะครับ เพื่อจะไปเที่ยวน้ำตก พานทองก่อนนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับบ้านซับปะกั้ง เราก็เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ตามถนนลาดยางไป ขับไปเรื่อยๆครับ อาจจะต้องถามบ้านถามทางไปนำแหน่เด้อครับ เพราะว่ามันหม่องในบ้านซับปลากั้งนี่บ่มีป้ายบอกนะครับ ว่าให้เลี้ยวหม่องใดเนาะครับ เราก็ถามชาวบ้านเอาเนาะเพราะว่าบ่มีป้ายบอก เนี่ยนะครับ มันจะมีซอยข้างหน้านี่ครับซอยนี่ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยครับเลี้ยวทะลุหลังบ้านซับปลากั้งไปพู้นหา ภูแลนคาพุ่นนะครับเทือกเขาภูแลนคาพุ่นจะเป็นคอนกรีตเข้าไปจั่งซี้แหละพี่น้อง เนี่ยครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านซับปลากั้งเนาะครับ พอออกจากคอนกรีตไปจะมีป้ายบอกไว้เนี่ยครับมีป้ายบอกแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นี่ จะมีป้ายบอกแต่ว่าป้ายมันอาจจะน้อยแน่นะครับให้สังเกตดีๆนะครับนี่ หน่วยพิทักษ์ อุทยานภาค2นะครับพานทองนะครับเราก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆครับจะมีบ้านพักของ ป่าไม้นะครับป่าไม้อยู่ นี่ครับ เข้ามา จุดนี้ หน่วยพิทักษ์อุทยานภาค2พานทองครับ ส่วนน้ำตกจะอยู่ทางขวามือนะครับถนนทางขวามือนะครับ จากนี่ไปก็อีกประมาณ200 เมตรนะครับเอาขี่เข้าไปได้เลยนะครับ จะเป็นถนนลูกรังแบบนี้นะครับ อันนี้มาถึงแล้วหาหม่องจอดรถพี่น้องหาหม่องจอดรถ หม่องจอดรถก็ถือว่ากว้างอยู่ครับกว้างในระดับหนึ่ง นะครับ จอดปุ๊บอะ บรรยากาศก็ฟิวดีหลายครับบรรยากาศดีหลาย เสียดายที่ปีนี้ผมมาล้าโพดวันนี้เราก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับแต่ว่าเสียดายปีนี้ผมมาล้าโพด น้ำมันก็น้อยลงครับเพราะว่าฝนช่วงที่ผมไปมันบ่ตกเลยเนาะครับ ถ้ามีฝนตกมาจักหน่อยก็ที่ดีเนาะครับนี่คืออ่างเก็บน้ำข้างใต้เนาะครับ พายางขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง ถ้ามีน้ำเต็มๆคือจั่งช่วงหน้าฝนนะครับมันจะเป็นตา เที่ยวกว่านี้เนาะครับภาพมันจะได้สวยกว่านี้ครับเพราะว่า ผมเบิ่งชั้นของย่างเบิ่งชั้นของน้ำตกแล้วมันมีหลายชั้นให้เราย่างเบิ่งครับแล้วก็เวลาถ่ายรูปออกมาจะสวยกว่านี้ถ้าน้ำ เต็มน้ำตกเลยครับ ปริมาณน้ำหลายกว่านี้เนาะ ถ้ามาเที่ยวหัวปีช่วงพายุเข้านะครับจะสวยมากพี่น้องจะสวยมากสำหรับน้ำตกพานทองเนี่ย ผมขอแนะนำเลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ น่ามาเที่ยวอีหลีแล้วก็เข้ามาง่ายครับบ่ไกลจากบ้านซับปลากั้งพร้อม ทางรถทางลาก็เข้ามาสะดวกครับ นี่ครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยถ้าน้ำมาเต็มๆนะครับหน้าผาหม่องนี้จะเป็น หม่องน้ำโตนนะครับหม่องน้ำโตนลงมาก็ดีงามไปอีกแบบนะครับหม่องที่ผมยืนอยู่นะยืนท้ายอยู่นะ นี่ครับหน้าผามันจะ ขึ้นไปอีกครับจะมีเป็นตะพักตะพัก แต่ว่ามื้อที่ผมไปนี่น้ำมันบ่หลายแล้วนะครับน้ำมันมีปริมาณที่น้อยลงแล้วแต่ว่าน้ำใสแล้วก็เย็นดีพี่น้อง เนี่ยครับ จะเป็น บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับจะเป็นตะพักตะพัก ถ้าน้ำมาเต็มทุกกันเนี่ยครับทุกตะพักนี่ที่งามดีหลายครับ จะสวยมากเลยครับสำหรับน้ำตก พานทอง ตกพานทองก็ขอย้ำอีกเที่ยนึงนะครับก็ตั้งอยู่ อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับแต่ตั้งอยู่ในเขต บ้านซับปะกั้งนะครับจะทางเข้าก็อยู่บ้านซับปะกั้ง ตำบลภูแลนคานะครับ อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะครับนี่ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ ช่วงนี้ก็สามารถเข้าไปเที่ยวได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าน้ำมันอาจจะเนี่ยมีปริมาณซ้ำนี่แหละพี่น้องแล้วก็ติดลดหน่อยลงไปเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณน้ำฝนช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกนะครับ น้ำหม่องนี้ก็ที่ไหลลงหูนี่สอดออกไปทางใต้นะครับ นี่ครับทะลุออกไปทางใต้คือจังน้ำตกร้อยหูคือจังผมพาไปเที่ยวนะพี่น้อง ตู้นี้แล้วบอกว่า ข้างบนเนี่ยสวยกว่านี้ว่าซั่นว่าข้างเทิงพุ่นนะครับถึงอีกชั้นนึงย่างไปอีกหลายกิโลครับ รถบ่สามารถขึ้นได้แต่ว่าน้ำตกทางเทิงเนี่ยงามกว่านี้สูงกว่านี้ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่พ่อใหญ่วังใดนี่เราว่าเนาะเราเว้าสู่ฟังแต่ว่าทางย่างก็ย่างยากพี่น้องเที่ยวเนี่ยครับเบิ่งแต่พักหิน ถ้ามีน้ำหม่องนี้ก็จะสวยอีกแบบนึงนะครับ นี่ครับ แต่มื้อที่ผม ลงคลิปแล้วมื้อที่ผมไปนี่น้ำมันน้อยลงแล้วครับ น้ำมันน้อยลงหลาย ก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้เนาะครับ เพื่อปีหน้าที่ผู้ใดที่วางแผนไปเที่ยวน้ำตก พานทองอยู่บ้านซับปะกั้งเนี่ย ผมขอแนะนำเลยว่าเป็นน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งที่สวยมากเลยครับ ถ้าน้ำมาเต็มๆนะครับ แนะนำว่าช่วงพายุเข้า ฝนตกหลายๆนะครับฝนตกดีๆจักหน่อยแนะนำให้ไปเที่ยวนะครับ นี่หม้องนี้ก็เป็น น้ำตก อีกน้ำตกหนึ่งนะครับเป็นตะพักน้ำตกหม้องนี้จะสวยครับ ถ้าน้ำมาเต็มๆดีๆหม้องนี้จะสวยมากเลยครับ บรรยากาศเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะครับ เสียดายปีนี้ผมไปลาโพดถ้าผมรู้ ก่อนหน้านี้ผมไปพาพี่น้องไป ถ่ายทำวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่แรกเลยนะครับโอ้ดีหลายเลยนะ ปีหน้าเด้อครับปีหน้ารอเบิ่งปีหน้าเดี๋ยวผมสิไปถ่ายตั้งแต่ ช่วงฝนตกดีๆเนาะครับเดี๋ยวที่ไปถ่ายน้ำตกนี่ช่วงน้ำเต็มๆดีๆว่าที่งามบ่สมคำล่ำลือบ่เนาะครับ แต่ว่าน้ำส่ำนี้ผมก็ว่ายังงามอยู่ยังสวยอยู่นะครับแต่ว่า มันยังบ่สมบูรณ์แบบปานใด รอเบิ่งปีหน้าเด้อครับเดี๋ยวผมสิไปถ่ายอีกรอบหนึ่งช่วงปีหน้า เนี่ยครับ จะได้ฟีลแบบนี้เลย บรรยากาศแบบนี้ไหมพี่น้องเบิ่งน้ำยังเย็นอยู่ครับ ผู้ใดช่วงนี้ช่วงเว้นๆหน้าร้อนวันหยุดก็พาลูกหลานไปเที่ยวได้เด้อพี่น้องเนี่ยคือจั่งฮอยตีนคนนี่พี่น้องผมถ่ายมานี่ นี่ก็คือจั่งเป็นหม้อเป็นไหนี่แหละครับเนี่ยเป็นหลุมอยู่ติดกันเลยฮอยตีนคนกับอันนี้ ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่น้ำเซาะกัดเซาะมาเนาะครับ เป็นคือจั่งฮอยตีนคนนี่ละ นี่ครับบรรยากาศน้ำจะเหลือแค่นี้เนาะครับน้ำที่เหลือแค่นี้ให้เล่นเนาะครับ ผมถ่ายมาเบิ่งเนี่ยครับ มุมเนี่ยถ้าน้ำมาเต็มๆจะสวยมากเลยพี่น้องถ่ายรูปอย่างสวยเลยสำหรับน้ำตกของพานทอง นี่ก็เก็บภาพหลายๆมุมให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ช่วงนี้ก็พอไปเล่นน้ำได้อยู่เนาะ พี่น้องพาลูกพาหลานไปเล่นน้ำได้อยู่นะครับบรรยากาศได้แบบนี้ คลิปต่อไปจะไปน้ำตกผาเอียงนะครับฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยแชร์บ้านเจ้าของนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ